สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีรหัสโค้ดอั่งเปานะครับมาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับผมใครที่อยากรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการรับเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสโค้ดอั่งเปานะครับในการรับเงินฟรีนั่นเองนะครับผมใครที่ต้องการอยากจะรับเงินฟรีนะครับสามารถทำการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารได้ด้วยนะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยอีกหนึ่งรอบนะครับใครที่อยากรับโค้ดอั่งเปาดูได้ในคลิปกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปากันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะมีรูปแอปมีชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการรับโค้ดอั่งเปา Truemoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะให้เราดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเนี่ยก็กดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับพอเราเข้ามาที่หน้าหลักของแอปแบบนี้แล้วนะครับผมถ้าเรายังไม่ได้สมัครเลยเนี่ยก็ดูตามคลิปได้ด้านล่างนะครับจะมีคลิปสอนไว้ให้อยู่นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยตั้งแต่คลิปแรกว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างนะครับมีหน้าแรกร้านแอปแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับและก็มีในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับก็สามารถกดเข้ามาดูได้ถ้าเราเป็นคนที่ดาวน์โหลดครั้งแรกสมัครครั้งแรกนะครับแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เรามากดสร้างกระเป๋าตังค์ก่อนนะครับก็คือกระเป๋าเงินของเราตรงหน้านี้ใครที่ยังไม่ได้สร้างเนี่ยก็แนะนำให้เราสร้างให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของเมนูแรกก่อนนะครับในการรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ในคลิปเลยนะครับใครที่อยากจะรับโค้ดอั่งเปานะครับกดมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็ดูที่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้เนี่ยมันจะมีสามขีดอยู่นะครับตรงด้านซ้ายบนสุดเลยกดเข้าไปนะผมขอแนะนำตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะการกรอกรหัสเชิญการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอกรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยตรงนี้คุณจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็สามารถทำการถอนเงินได้ไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับสำหรับตรงนี้มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับก็ให้เรามาพิมพ์ตรงนี้นะครับคำว่าโค้ดของขวัญกดเข้าไปนะสำหรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทางแอปเนี่ยเขาจะแจกเงินเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นการสุ่มรับโค้ดอั่งเปาเนาะในการรับเหรียญนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รับโค้ดอั่งเปาจากแอดมินนะครับจากทางแอปมานะผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้เดี๋ยวโค้ดอั่งเปาเนี่ยผมจะพิมพ์ให้ในช่องนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดูในคลิปได้เลยสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับผมก็เป็นชื่อแอปเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวเลขสามตัวนะครับก็ให้เราพิมพ์ดาวอ่าพิมพ์ในส่วนของโค้ดอั่งเปาตามนี้ได้เลยนะครับถ้าใครดูไม่ทันก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับพอเราพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดนะครับแลกโค้ดอั่งเปาทันทีได้เลยนะตรงนี้นะครับผมได้รับมาที่ ยี่สิบสามจุดหกแปด นะครับในส่วนของคะแนนนะแล้วก็กดเช็คดูในบัญชีของเราได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาที่บัญชีของเรานะครับผมมันก็จะขึ้นหน้ากระเป๋าตังของเรานะให้เรากดไปที่เหรียญสีฟ้านะครับผมก็คือเหรียญบูตรงนี้กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของบันทึกนะครับรายได้ที่เราได้รับจากการกรอกโค้ดอั่งเปามานะครับผมก็คือตรงนี้เลย ยี่สิบ สิบสามจุดหกแปด เหรียญนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนหนึ่งนะครับเวลาก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับที่เราได้กรอกโค้ดไปเมื่อกี้นะครับสำหรับโค้ดอั่งเปานะครับต่อมานะครับผมวิธีการโอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารนะครับทำอย่างไรขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องทำการขายเหรียญที่เรามีก่อนนะครับก็คือเหรียญสีฟ้าเนาะให้เรากดไปที่เหรียญนะครับแล้วก็กดการค้าขายตรงนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราตรวจเช็คนิดนึงนะครับด้านบนเนี่ยใช่เหรียญที่เราต้องการขายหรือเปล่าจากนั้นเนี่ยมันจะมีซื้อแล้วก็มีขายนะครับให้เรากดตรงคำว่าขายก่อนพอเรากดขายเสร็จปุ๊บเนี่ยแนะนำให้เรากดแม็กทั้งหมดเลยนะครับก็คือยอดทั้งหมดที่เรามีผมมีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่สอง ดอลลาร์นะครับกดขายออกทั้งหมดเลยอันนี้เราก็เช็คดูความคืบหน้านะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการขายเนาะเราก็กดย้อนกลับมานะครับดูตรงกระเป๋าตังค์ของเราว่ายอดเหรียญเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะครับถ้ามันเหลือศูนย์นะครับผมแบบนี้คือมันทำการขายเรียบร้อยแล้วนะครับยอดเงินเนี่ยก็จะขึ้นเป็นการรวมของเหรียญดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรามาเช็คที่ด้านหน้าแรกอีกรอบหนึ่งนะครับตรงรูปกระดิ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนในการขายของเราว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมตามนี้เลยต่อมาเราก็มาทำการโอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารกดมาที่กระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็กดคำว่าถอนตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่คำว่าถอนนะสำหรับการขายเนี่ยเขามีสองวิธีนะครับหนึ่งคือการขายแบบธุรกรรมที่รวดเร็วแล้วก็เป็น ซี ทู ซี นะครับผมตามนี้เลยเราจะเลือกขายแบบไหนก็ได้แบบ ซี ทู ซี ก็ได้นะครับ ซี ทู ซี เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของแพลตฟอร์มอ่า Binance KuCoin แล้วก็ โอ เค เอ็กซ์ นะครับยังไม่มี Truemoney Wallet นะสำหรับ Truemoney Wallet เนี่ยเขาปิดปรับปรุงในส่วนของเรทการขายอยู่นะครับก็น่าจะต้องรอนะครับไม่รู้ว่าตอนไหนนะครับอันนี้ก็ติดตามข่าวสารจากแฟนเพจของทางแอปได้นะผมจะทำการถอนโดยการถอนแบบธุรกรรมที่รวดเร็วนะก็คือตรงนี้นะครับผมจะถอนตรงนี้ตลอดนะครับการถอนเงินตรงนี้เนี่ยอย่างน้อย ศูนย์จุดหก ดอลลาร์นะครับ ศูนย์จุดหก ดอลลาร์ผมก็จะถอนทั้งหมดเลย หกจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทจุดแปดสตางค์นะครับก็กดเลือกวิธีการชำระเงินตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของธนาคารนะครับที่เราอาจจะใช้ในการรับเงินนะเราก็กดถัดไปด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลในการรับเงินนะครับก็คือธนาคารนะครับถ้าเราจะใช้ธนาคารอะไรนะครับในการรับเงินเนี่ยเขามีตรงลูกศรตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกบัญชีธนาคารแล้วก็ไปเลือกผมเลือกใช้ธนาคารกสิกรไทยนะครับในการรับเงินตรงเลขบัญชีเนี่ยให้เราใส่หมายเลขบัญชีธนาคารของเราลงไปเลยนะครับจากนั้นชื่อนามสกุลนะครับให้เราใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับลงในช่องด้านล่างนะครับเป็นช่องที่สามจากนั้นเนี่ยตรวจสอบให้ดีก่อนการถอนเงินนะครับโอเคนะครับเราได้ทำการถอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมการขาย ยู เอส ดี ที นะครับอันนี้คือยอดการขายนะจำนวนนะครับ หกจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์นะครับสำหรับอัตราเงินบาทที่เราจะได้รับเนี่ยต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับอยู่ที่ สามสิบสามจุดแปด นะครับก็จะเป็นเงินอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทจุดเก้าสตางค์นะครับเวลาทำการถอนคือเวลานี้นะในการถอนเงินเดี๋ยวเราย้อนกลับมาเลยนะครับตรงนี้นะครับผมยอดเงินดอลลาร์ของเราที่เราทำการถอนไปเนี่ยก็เหลือศูนย์นะครับผมเหลือ ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับที่เราทำการขายไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาเช็คที่การถอนตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่การถอนนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีรูปนาฬิกาอยู่ที่ด้านบนนะครับกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีประวัติการขายเงินของเรานะครับที่เราได้ถอนเข้าไปที่ธนาคารเนาะขาย ยู เอส ดี ที นะครับสำเร็จนะครับ สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทจุดแปดตังค์นะครับอันนี้คือยอดล่าสุดที่เรากดขายไปนะตรงนี้เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนนะครับผมสำหรับการขายเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับการขายเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผมตัวนี้ก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปตรวจสอบในส่วนของบัญชีธนาคารของเราว่ายอดเงินของเราเนี่ยเข้าแล้วหรือยังปกตินะครับของกสิกรของผมเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนแต่อันนี้ยังไม่มีการแจ้งเตือนเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คดูนะโอเคนะครับก็อยู่ในส่วนของบัญชีธนาคารเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังนะครับวิธีการเช็คก็กดไปตรงยอดเงินของเรานะครับแล้วเราก็มาดูตรงรายการเงินเข้านะตรงนี้นะครับก็ สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทจุดแปดศูนย์ สตางค์ที่เราได้ทำการถอนไปเนี่ยก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเวลาก็ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีตรงนี้เนี่ยต้องรอนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะอัปเดตยอดเข้ามาให้นะครับการแจ้งเตือนของ K Plus นะครับผมก็มียอดเงินเข้าจริงนะครับอันนี้เป็นการแจ้งเตือนเมื่อกี้นะครับสามนาทีที่ผ่านมานะก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับมาดูตรงรูปกระดิ่งตรงนี้นะครับจะมีการแจ้งเตือนเงินเข้านะสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทที่เราถอนไปนะครับก็เข้าบัญชีธนาคารมาเรียบร้อยนะครับการจ่ายเงินก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะแต่ว่าต้องรอการตรวจสอบนิดหนึ่งนะครับใครที่อยากจะลองทำดูก็ลองเข้าไปดูได้นะในส่วนของวิธีการทำเงินนะครับส่วนการกรอกโค้ดอั่งเปาก็ตามที่ผมได้สอนไปเลยเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ